แต่ฟังดูแล้วก็คือยังไม่รู้สึกว่ามีช่วงไหนที่เป็นชัยชนะของประชาชนจริงๆ
มันจะต้องสุดท้ายคือประชาชนจะต้องต่อสู้กับทุนผูกขาด
อ
ตอนืนี้มันเป็นการต่อสู้ระหว่าง
ม
พวกกลุ่มยึดอำนาจกับ กลุ่มยึดอำนาจด้วยกันระหว่างพลเรือนกับทหารสู้กัน25 ปีแรก25 ปีที่2เป็นการต่อสู้ระหว่างทหาร กับประชาชนที่จับอาวุธขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้ก็คือพรรคคอมมิวนิสต์
อืม ค่ะ
25 ปีต่อมาก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างพวกทหารกับนักการเมือง แต่25 ปีต่อไปนี่บทสรุปก็คือท่านนักการเมืองที่เป็นนายทุนชนะเจ้าสัวชนะ เจ้าสัวผูกขาดทั้งหลายนี่ผูกขาดไฟฟ้าผูกขาดน้ำมันผูกขาดอุปโภคผูกขาดอาหารผูกขาดเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ย ถ้าพวกนี้ชนะ ซึ่งก็มีโอกาสที่พวกนี้จะชนะนะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะไปต่อสู้กับประชาชน
อืมก็คือ
วงรอบนี้มันเกิดขึ้นในต่างประเทศผมไม่ได้แบบจินตนาการมาพูดนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นในต่างประเทศมาแล้ว
ค่ะ
เอายกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มตั้งประเทศก็จะเป็นกลุ่มทุน landlord
ใช
อย่างประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันเนี่ย
่
แกไม่ใช่คนจน
อ๋อ
แกมีที่ดิน 800,000 ไร่
ค่ะ
น้องคิดว่ามีพิธีกรคิดว่า 800,000 ไร่มีเยอะไหม
เยอะมาก
แกเป็น landlord
ค่ะ
แล้วก็มีเงินมากที่สุด
อืม
เขาก็เอาแกเป็นผู้นำ เพราะมีเงินในการไปจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้ทหารไปนั่นน่าเชื่อถือก็มาเป็นจากชาวไร่ก็กลายเป็นพลเอกจอร์จวอชิงตันเป็นผู้ปฏิวัติ
อืม โอ้โฮ อื
ของสหรัฐอเมริกา
ม
มันก็เกิดต่อเรื่องมาก็สู้กันมาตลอดไง
แล้วถ้าสมมติว่าเรามองจากเรียกว่าเป็น case study จากต่างประเทศแล้วท่านมองว่าไทยเราเนี่ยก้าวต่อไปจะยังไงต่อคะ
ก้าวต่อไปก็คือต้องรอชัยชนะของ ทุนผูกขาด ซึ่งเขากำลังจะชนะ
อ๋อ
ปีนี้ปี 68 นะ เขาจะมีเวลาอีกประมาณ 5-6 ปีชัยชนะจะเห็นชัดเจน ท่านมีการเลือกตั้ง ถ้าจะมีการเลือกตั้งในปี 69 หรือ 70 นั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าชัยชนะนี้จะเป็นชัยชนะของทุนผูกขาด
แล้วชัยชนะนี้จะส่งผลอย่างไรต่อประชาชนทุกระดับชั้นคะ
อ้าวเราก็ถูกรีดเลือด
โอ้
ถูกขูดรีด
โอ้ <chuckles>
เพราะการถูกขูดรีดการถูกกดขี่นี่แหละมันจึงทำให้ประชาชนจะต้องลุกขึ้นมาสู้กับพวกเจ้าสัว
อื้อฮือ ฟังดูแล้วนี่ต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆค่ะแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายค่ะคุณไทกรค่ะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะรายการของเราก็คือเดินทางมาจนถึงช่วงท้ายของการบันทึกเทปในรอบนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าทุกท่านนะคะจะยังคงติดตามกับรายการแตกประเด็นของเราอย่างแน่นอนเพราะว่า
ครับ
เรื่องราวที่ใบเฟิร์นจะต้องสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ ต้องฝากค่ะ กดไลค์กดติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูรายละเอียดสินค้าของทางรายการได้ที่ด้านล่างนะคะ จะได้เป็นการสนับสนุนกันด้วยสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณไทกรเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
ที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ และคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะ ทั้งใบเฟิร์นและคุณไทกรนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าที่นี่กับรายการแตกประเด็นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ